กลับมาแกก็ เป๊กดีกรีเข้าไปหน่อยนะก็เป็นอีกคนหนึ่ง ทีเนี้ย ป้าแตนอยู่เฉยๆป้าแตนนะไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาป้าแตน นะ ไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามานะคอมเมนต์ติติงแต่คนอื่นเขานะไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาแบบนี้นะ ลุงช่างจะพูดเรื่องของใครก็เรื่องของลุงช่างนะป้าแตนอย่ามากวนให้มากนะ ป้าแตนก็อยู่ในโลกของป้าแตนนะ ป้าแตนจะไปพูด อะไรให้ใครก็แล้วแต่ป้าแตนนะไม่เกี่ยวกับลุงช่าง นะไม่เคยไปขัดขวาง ไม่เคยไป นะไม่เคยไปขัดขวางนะ เป็นห่วงก็ส่วนเป็นห่วงนะทันตะวัน แต่อย่ามายุ่งมากเกินไปนะคนเรามีอิสระทางความคิดมีอิสระทางคำพูดนะ
ระวังคำพูดเพราะอะไร อย่ามายุ่งกับลุง เพราะลุงจะพูดแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ลุงเป็นคนของประชาชนค่ะ เพราะ FC ทั่วโลกเขามาดูเขามาติดตามคดีนี้ ดังนั้น FC ที่เขาเป็นกำลังใจให้ลุงอ่ะ พอเขาได้ยินแบบนี้เขาจะเสียความรู้สึกไหม
ไม่รู้พูดเพื่ออะไร ไปพูดเพื่ออะไรผมถามหน่อยดิ ลุงช่างเองไม่เคยไปแตะ ไม่เคยไปแตะต้อง นะ ไม่เคยไปแตะต้อง ลุงช่างไม่เคยไปแตะต้องเลยฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นโจทย์ ลุงช่างเตือนทุกคนถ้าน้ำตาลเปรี้ยวต้องการที่อยากจะตัดขาดนะไม่มีเยื่อใยกับครอบครัวลุงช่าง ก็ตามใจ นะแอดหนิงอยากตัดขาดกับครอบครัวลุงช่างป้าสมบัติก็ตามใจ ใครที่อยากจะตัดขาดกับครอบครัวลุงช่างป้าสมบัติก็ตามใจครับ เพราะลุงช่างไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามใครนะครับลุงช่างไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามใคร ส่วน FC ท่านใดนะครับ ที่ไม่ชอบคำพูดของลุงช่าง เคยสนับสนุน เคยให้ใจเคยให้กำลังใจ ถ้าไม่อยากสนับสนุนถ้าอยากจะหยุดทุกอย่าง ลุงช่างก็มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามนะครับ แต่อยู่หน้าไลฟ์นะครับ แอดหนิงนี่โนตมเลยนะครับมาเมื่อก่อนลุงดูเนี่ย คนคนนี้โนตมดีนะ ไม่ได้ดูที่อื่นเลยนะครับลุงช่างไม่ดูที่อื่นเลย ดูที่โนตมอย่างเดียว
ก็ไม่ต้องให้เข้ามา ก่อปัญหาอีกจบทุกคน ป้าเป็นคนง่ายๆแบบเนี้ย ลุงจะยอมเหรอวะสันวะ อ้าวก็ดูซิว่าลุงจะยอมไหม ใช่ไหม ไม่ยอมก็เซ็นไปหย่า ทางใครทางมันไป คนที่ทำให้ป้าเจ็บไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามป้าไม่พูดลับหลังป้าไม่พูด ป้าไม่ฝากใครไปพูดไม่ฝากใครไปบอก แล้วก็ไม่ได้สนอะไรด้วย เพราะหลายคนบอกป้าเองว่าเจ็บแล้วจำ เขาทำอะไรกับเราให้จำ เพราะนั้นป้าก็จะเอาคำเขาพูดตลอดนั่นแหละมาบอกเลย คนที่สร้างปัญหาให้กับป้าต้องมีภาระ ความคิดอะไรมากมายเพิ่มเติมจากสิ่งที่มันมีอยู่ ไม่จำเป็นที่ป้าต้องเอาเก็บมา ไว้ให้ปวดหัวอีก
ญาติพี่น้องไม่มีค่ะทุกคนมีแต่ผัวกับลูก
กับพี่มานาสักเท่าไหร่นะครับแต่มันไม่ไหวจริงๆนะครับพี่มานาก็สร้างประเด็นอยู่เรื่อยนะครับ จริงๆแล้วพี่มานาเป็นคนฉลาดนะครับเป็นคนฉลาดครับฉลาดเป็นกฎด้วยครับเคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ที่เคยเดินเอกสารในศาลด้วยนะครับ ทำไมพี่มานาจะไม่ฉลาดนะครับเพราะอะไรถ้าไม่ฉลาดจริงก็คงไม่มีหน้าที่ไปทำตรงนั้นนะครับ ลุงมองตาก็รู้ครับว่าคนฉลาดเขาทำตัวกันยังไงคนที่จะเอาตัวรอด เขาทำตัวกันยังไงนะครับ โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกคนอื่นนะครับ ถามครับ คุณนันชาแนลมีอะไรจะถามครับ คุณนันจะถามอะไรลุงเหรอครับ ถามอะไรลุงช่าง ก็เห็นคุณนันขึ้นไลฟ์สดนะครับบอกว่าพ่อพระหายไปไหน ก็ไม่เข้าใจนะครับคือคำ ไม่เข้าใจว่าขึ้นว่าพ่อพระหายไปไหน นะก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ลุงจิมก็คงจะไม่ได้มาอีกแหละนะครับก็คงจะไม่ได้เข้ามาอีกนะสำหรับลุงจิมนะครับ สำหรับลุงจิมก็คงจะ จากกันด้วยดีนะครับจากกันด้วยดี นะก็คงจะเหลือไว้แค่ ความทรงจำที่ดีๆนะครับ หมายถึงว่าอันนี้หมายถึงว่า คุณสมพิกาจิตสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ หมายถึงว่าณตอนนี้นะ ลุงช่างยังมี อะไรพอให้จับต้องได้ ทุกคนก็ยังพอเชื่อฟังบ้าง แต่ถ้าเมื่อไหร่นะถ้าเมื่อไหร่ ลุงช่างไม่หยิบจับต้องไม่ได้ละนะหมดผลประโยชน์แล้วไม่มี อะไรที่ จะให้หยิบจับแล้ว นะ สุดท้ายท้ายที่สุดลุงช่างก็จะอยู่กับครอบครัว นะ เป็นสิ่งสุดท้าย มันถูกกำหนดไว้แล้วนะมันถูกกำหนดไว้แล้ว ว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น จากคนที่เคยเคารพ เคยให้ความนับถือกัน ก็จะค่อยๆ ห่างออกไปห่างออกไป นะ มันก็จะค่อยๆห่างออกไป คำพูดที่เคย ศักดิ์สิทธิ์ คำพูดที่เคยพูดอะไรออกไปแล้วทุกคนเชื่อฟัง มันก็จะค่อยๆเลือนหายไป ค่อยๆเลือนหายไป มันก็เริ่มที่จะมี เรื่องราวแบบนี้ เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถามว่าลุงช่างเสียใจไหมลุงช่าง เสียใจไหมในกับวันเวลาที่ผ่านมา ไม่เคยเสียใจครับไม่เคยเสียใจที่ได้ รู้จัก คนร้อยพ่อพันแม่ หมื่นพรมแดนแสนสถานที่ นะ ที่ได้มาเจอกัน นะ ทุกคนก็ต่างไขว่คว้า หาประโยชน์ หาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง
ฉันคนนี้ ไม่ดีพอใช่หรือเปล่า ที่เคยบอกรักมา
เวลามันผ่านไปผ่านไป มันก็จะเข้ามาอยู่ใน รูปแบบเดิม
ต้องแพ้ต้องเจ็บใช่ไหม
<coughs>
หัวใจไม่มีที่ไป ต้องพ่ายให้คนหลายใจ ใจร้า
คุณอะไรครับกังฟู
และคนที่ช้ำเจียนตายคือใคร
ครับ ปล่อยวางสิ่งที่ผ่านมาถือว่าลุงได้ ให้ชีวิตหลายชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถูกต้องครับ ลุงช่างได้แต่มองตามว่า สิ่งที่เราให้กับบุคคลเหล่านั้นนะ ว่าสักวันหนึ่งเขาจะ มองเห็นคุณค่า ของเราหรือเปล่าเนาะ เพราะถ้าตราบใดนะเพราะตราบใดถ้า ถ้าลุงช่างยังคงเป็นที่สนใจ นะ ยังมี FC เข้าใจบ้าง นะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะ ที่ยังคงอยู่ให้กำลังใจ
ยิ่งไกลใจเธอห่างไปทุกที เจออย่างนี้ ต้องแพ้ต้องเจ็บใช่ไหม หัวใจไม่มีที่ไปต้องพายให้คนหลายใจใจร้าย และคนที่ช้ำเจียนตายคือใครคือคนที่รักเธอ
หมายถึงว่าณตอนนี้นะ ลุงช่างยังมี
และคนที่ช้ำเจียนตายคือใคร
อะไรพอให้จับต้องได้
คือคนใก
ที่คนก็ย
ล้ๆเธอ
ังพอเชื่อฟังบ้าง